สวัสดีนะครับ แลงนี้นะครับ เรามาทำเมนูนะครับ แกงจอผักกาดนะครับ แม่บ้านนะครับเนาะก็จะทำสู่กินนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ เรามาเบิ่งวัตถุดิบนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็มะขามเปียกนะครับ อันนี้เป็นเครื่องนะครับ มีพริกนะครับ มีกระเทียม แล้วก็มีหอมหัวแดงนะครับ เอาไปย่างไฟนะครับ แล้วก็เป็นพริกสดนะครับ พริกสดนี่นะครับ ตำนะครับ ใส่กับหัวตะไคร้นะครับ ตำร่วมกันเลยนะครับ แล้วก็มีลูกหมูนะครับ มีผักกาดนะครับ เครื่องก็มีพริกแก้วเกลือนะครับ ปลาร้านะครับ ตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ รอให้น้ำเดือดนะครับ พอน้ำเดือดนะครับเราก็ใส่พริกแกงนะครับ น้ำล้างครกนะครับ ลงไปนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดแล้วก็หัวข่านะครับ น้ำเดือดนะครับ เอาหมูลงนะครับ ใส่ให้หมดเลยนะครับ ดูกหมูนะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ ให้ดูกหมูสุกนะครับ รอนะครับเนาะ รอให้ดูกหมูนะครับ เปื่อยนะครับ ค่อยเอาเครื่องแกง ส่วนอื่นๆลงนะครับ อันนี้ก็เป็น สูตรแม่บ้านนะครับ สูตรแม่บ้านทำเองนะครับ หลังจากที่เราทิ้งหม้อนะครับ ไว้สักพักนะครับ เราก็ใส่บักขามเปียกลงไปนะครับ ใส่รสดีลงไปนะครับ
นัว
แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะครับ
ไปนิดนึง
ใส่น้ำปลานะครับ
นิดนึง
ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ทิ้งไว้จักพักหนึ่งนะครับ ใส่เครื่องลงไปนะครับ ใส่ผักนะครับ ใส่ผักกาดลงไปนะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ผักเปื่อยนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับบัดนี้เนาะ ใกล้จะ
ค่ะ
สุกแล้วนะครับ ใกล้จะได้กินแล้วนะครับ หน้าตาน่าทานน่ากินมากเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงจอผักกาดใส่กระดูกหมูนะครับ สูตรแม่บ้านนะครับเนาะแม่บ้านทำให้กินนะครับมื้อนี้ หน้าตาก็น่าทานนะครับ เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะครับ หอมน่าทานมากนะครับ แซ่บๆนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ จ้ำฮ้อนๆนะครับ มากินข้าวนำกันเด้อนะครับ แลงนี้เนาะ จอผักกาดใส่กระดูกหมูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ